ห้าทุ่มก็ไม่แดงแล้วแหละมั้งอ่าพี่การบอกว่าน้องแป้งต้องเข้าใจว่าช่วงนี้แม่ค้าบางคนติดถ่ายละครบ้าง ถ่ายหนังบ้างก็เลยไม่ว่าง คนที่มาทำงานบ่อยๆ ก็อาจจะต้องเป็นอองอองเออ
อันอันนี้คืออันนี้คือเขาชมใช่ไหม
ลืมลืม ชม ชมชมชม
ตามภาษาคนร้อนเงินด้วยนะเธอ
ไม่โอ้โห เออ งี้เลยงี้งี้งี้ไม่ไม่จริงๆหนูมีถ่ายละครเหมือนกันนะถ่ายเรื่องเดียวกันอยู่นะทุกคนแต่ว่าคิวเรายังไม่มีไง
เออ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อ๋อแต่เดี๋ยวแป้งมีคิวศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ได้เจอแป้งเลยเพราะว่า
อ่า ก็จะไม่ได้เจอ
เราไม่มีวันมันวันพักเลยนะทุกคนอันนี้เหมือนทำงานเหมือนเป็นหนี้นะทุกวันนี้จริงๆทำงานทุกวันแล้วก็ทำงานเลิกดึกทุกวันเนาะ
อ่า เออแป๊บแป๊บนึงนะคะอันนี้คือมาบ่นหรือขายของคะตอนเนี้ยเธอ
ไม่ไม่แต่ว่าฉันชอบทำงานไงเออ
ใช่จริงๆใช่จริงๆเราอ่ะเป็นคนชอบทำงานนะเพราะว่าวันไหนถ้าเราไม่ได้ทำงานคือเราก็จะนั่งเบื่อกันนะ
ใช่ ถูกต้องจริงๆวันเนี้ย
อืม
อ่ะอย่างเธอมีเรียนเธอก็ยังมีหนังสือให้อ่านนึกออกไหม
ใช่มันมีก็ต้องเอออ่านหนังสือ
ฉันวันนี้มีไลฟ์อย่างเดียวอะไรเงี้ยฉันก็นอนรอจนถึงสองทุ่ม
เออ สองทุ่ม
นอนแล้วหลับตาลืมตาแล้วโอ้โหไม่ถึงสองทุ่มสักที <laughs> ใช่คืออยากมาทำงานแล้วแต่งหน้าตั้งแต่ห้าโมงทุกคนจนได้คลิปถ่ายถ่ายคลิปวันเนี้ย
<laughs> ยังไม่สองทุ่มอีกเอ อ เออที่เห็นนะคะ
ใช่วันนี้แต่งหน้าตั้งแต่ห้าโมงคือแบบเมื่อวานลืมคืนไมค์ด้วยเมื่อวานรีบกลับง่วงมากเมื่อวานคือกลับบ้านไปไม่คืนไมค์พี่เขาเลยโดนโทรตามให้กลับมานะทุกคนเอ้ยไม่แต่เราไม่กลับนะเราแบบไปเลยแล้วเดี๋ยวเราบอกว่าเราขอมาเช้าแทนเออ
เออ อ่า เออทำไมถึงไม่กลับมาเขาขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
จะถึงบ้านแล้วอ่ะคือขับรถร้อยยี่สิบอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
โอ้โห
อยากรีบถึงบ้านนึกออกไหมแล้วแบบอยู่ๆมีมี
สายเข้ามาอ่ามี message เข้ามาว่า
message มาเออมี message มาก่อนน้องแป้งอ่าคิดว่าแบบพรุ่งนี้แป้งไม่ต้องมาก็ได้นะเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะนึกว่าจะแบบเป็น
เอาแล้ว
feel เป็นห่วงอะไรเงี้ยแป้งลืมคืน wireless ปะ แป้งลืมคืน wireless ปะ <laughs> ก็เลยแบบว่าฮะแล้วก็ก้มลงมาขับรถอยู่ฮะจริงด้วยแล้วก็เลยแบบว่ารีบกดโทรหาพี่เขาเลยแล้วก็บอกขอโทษด้วยค่ะแบบ
เออ
หนูรีบจริงๆหนูต้องกลับไปไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเหมือนถกเถียงกันว่าแบบเออแป้งกลับมาได้ไหมแป้งกลับมาได้ไหม
อ่า เออเพราะว่าเดี๋ยวชาร์จเพราะว่าเดี๋ยวชาร์จไม่ไม่ทันอืม
เออ ใช่แล้วอีกเอาทุกคนอีกห้านาทีถึงบ้านอะแล้วก็เลยตอบพี่แป้งแบบแป้งจะถึงบ้านแล้วค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เขาเลยบอกอ่ะงั้นพรุ่งนี้แป้งรีบมาหน่อยเดี๋ยวจะช้าสักนิดนึงก็ยังด
อ่าวันนี้นะคะพี่แป้งของเราก็เลยรีบมาเป็นพิเศษเลยนะคะวันนี้นะคะ
ี ใช่แล้วอ่ะเรียกได้ว่าขยันมากอยากมามากคือแต่งหน้าตั้งแต่ห้าโมงแล้วกลัวรถติดไง
ขยันมาก อ่าใช่เพราะว่ารถติดนะคะช่วงเวลารถติดเลยนะ
โอ้ ใช่แล้วอันนี้คือเมาส์มอยหอยสังยังไม่ได้เริ่มขายเลยนะคะทุกคน
เออ อ่ามามามาที่อาร์ตทอยกันดี